ดีคนฮ้ายก็ต๋ายมอดไหม้เป๋นดิน สุดแต่ผู้พระผู้ทรงศีลยังโม้ยจีวินนอนต๋ายคว่ำหน้า หลอนเอาอะหยังป้อลุงแม่ป้า แผ่นพสุธายังม้าง มะหินมะผาก้อนเต้าหัวจ๊างยังฮู้แตกบ้างเป๋นฮอย เถิงเป๋นเจ้าจ๊างมหาเศรษฐี จื้อเสียงบ่ดีใผบ่อวดอ้าง จื้อเสียงตุ๊ปี้เจนั้นดี แม่นต๋ายกระด้างยังมีคนอวด เตวโลกยมโลกเจ้า ได้ต๋ามไปติ๊ก เปื้อจักมาเลิกซาก ส่งสการพระศรัญญู ถาเป็ง แล้วต๋ามแบบเล่าบ่าเก่าโบราณนั้นนา เจิญเตวดาเจ้าลงเผาเต๊อะ สาธุ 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 จุติสุ รถดับเพลิงฉีดเลยเน่อ ฉีดตังหลังเลยเน่อ รถดับเพลิงฉีดเลยเน่อ ฉีดเลยเน่อ รถดับเพลิงฉีดเลยเน่อ ฉีดไปตังหน้าหันหลังเน่อ ฉีดไปไฟแห้ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คณะศรัทธาปี้น้องบ้านเฮาเด้อ ปู่ย่าปู่ยายมาครับเตี้ยนะครับ ช่วยกั๋นทำความสะอาดศาลาก่อน ช่วยกั๋นเก็บโต๊ะเก็บเต็นท์เนาะ มันจะมีแล้วเลยนะครับ เฮาช่วยกั๋นเด้อ สุภาพสตรีเด้อนะครับ ขึ้นมาตางบนเต๊อะเนาะ อยู่ในบ้าน แล้วก็เลยเก็บขวด เก็บน้ำขวดน้ำหยังนะครับ ตี้มันอยู่บนศาลาเด้อนะครับ รถ เดี๋ยวจะขนครัวไปนะครับ คนละไม้ละมือนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวก็จะแล้วแล้ว งานสามัคคี เดี๋ยวกั๋นเด้อ เฮาเอาบุญด้วยกั๋น เฮาเอาขว้างไปเนี่ยเนาะ เฮาเอาของเอาไปเผาไฟกั๋น นะ ก็ขายของเก่า น้ำตี้เปิ้นบ่ได้กิ๋นก็เอามาไว้ ตี้บ่ได้เปิดนะ ตี้บ่ได้เปิดเอามาต้มเนี่ย ได้กิ๋นนิดนึ่ง ของสามัคคีกำเดียวก็เป๋งละนะครับ ต้องขอขอบคุณเนาะ คณะศรัทธาปี้น้องบ้านเฮาตวย ตั้งแต่คนแรกเถิงสุดท้ายนะครับ เถิงป้อบ้านแม่บ้าน เถิงป้อครัวแม่ครัว ปี้น้องจาวบ้านของเฮา คณะศรัทธาตี้เฒ่าตี้แก่ พร้อมกั๋นคณะศรัทธาปี้น้องจาวบ้านหลายพื้นตี้ โดยเฉพาะหมู่เฮาเป๋นเจ้าศรัทธา ตี้จะได้เป๋นเจ้าภาพนะครับ เถิงตลอดเถิงหน้าสุดท้ายของวันนี้ เฮาจะเที่ยวจะเมี่ยนเรียบร้อยก่อนเนาะนะครับ รถตี้จะเอาเก้าอี้เฮาไปส่งตี้ก๋องทุนหมู่บ้าน หรือว่าเอาไปเข้าไปไว้วัดก่อนก็ได้ เก้าอี้นี่ต้องเอาเข้าไปวัดก่อนเนาะ เพราะว่าเฮาจะต้องมีงานนั้นต่อนะครับ เอาเข้าไปในวัดหมดเนาะ เก้าอี้ของก๋องทุนนะครับ แล้วก็สีแดงตวย เฮาจะได้เอาไปใจ๊งานตั้งแต่วันพูกนี้เป๋นต้นไป เจอกั๋นนะครับ
เจ้ามามือเปล่าจะเอาอะไร เมื่อตอนเจ้า